สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวครับ มี FC นะครับ ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ หลายคนนะครับก็สอบถามเข้ามาครับ เรื่องบันได บันไดคดบันไดโค้งนะครับ ว่าสิแก้ปัญหาแนวใดนะครับ บัดเทื่อนี้ผมก็สิมาเว้าปัญหานะครับ สู่ฟังนะครับ เป็นปัญหาที่ผมแก้แล้วนะครับ ก็อาจสิบ่ตรงทุกคันนะครับ แต่ว่าสำหรับรถผมนะครับ ผมเฮ็ดแล้วนะครับ ปัญหาบันไดโค้งนะครับ บันไดโค้งนี่ก็มันก็มีหลายส่วนคือกันนะครับพี่น้องครับ หนึ่งนะครับ บันไดครับ บันไดถึงสิเป็นบันไดของศูนย์นะครับ แต่ว่าความแข็งแรงทนทานนะครับ มันก็บ่แข็งแรงปานใดนะครับ มันสิโค้งนะครับ เฮาใช้ไปเรื่อยๆ มันสิโค้งนะครับ ประมาณปีหนึ่งมันก็โค้งนะครับ สำหรับบันไดศูนย์นะครับ บางเทื่อนี่ก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ สันลูกป้อนตัวนี้นะครับ สันลูกป้อนนี่มันหมดนะครับ มันใช้งานมาหลายปีนะครับ มันก็มีการกัดกร่อนไปนะครับ ขอบไอ้พวกบันไดนะครับ มันกัดเหล็กครับ มันเสียดสีกันไปเสียดสีกันมานะครับ มันก็เฮ็ดให้หมดนะครับ ตัวนี้มันต่ำลงนะครับ สันนี้มันต่ำลง พอสันนี้มันต่ำลงนะครับ มันก็เฮ็ดให้บันไดตัวนี้มันก็โค้งนะครับ บางเทื่อนี่การแก้ปัญหาของผมนะครับ ก็คือของผมนะครับ ผมก็สิเสริมสันนี่นะครับ เอาเหล็กเส้นนะครับ เหล็กเส้นสองหุนมาเสริมนะครับ เสริมเนี่ยเราก็ต้องเสริมให้มันกลมนะครับ พี่น้องครับ บัดเวลาเราเชื่อมไปเนี่ยมันก็บ่กลม มันบ่กลม บางเทื่อนี่เฮาเอามาใส่แล้วมันสิต่ำครับ มันสิกระโดด มันสิกระแทกครับ มันสิเฮ็ดให้เกิดเสียงนะครับ บางเทื่อนี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้มันกลมนะครับ เฮาเชื่อมแล้วเฮาก็ต้องเจียครับพี่น้องครับ นี่ครับ วิธีเฮ็ดให้มันกลมนี่ครับ เฮาก็เอาเหล็กนี่แหละครับพี่น้องครับ เหล็กเส้นนี่ครับ มางอมาหยังนี่แหละครับ เอาเป็นแนววัดของมันนะครับ เฮาหมุนไปนะครับ หม่องใดมันหะนะครับ หม่องใดมันหะ เฮาก็เจียออกนะครับ เอาตัวนี้เป็นตัววัดนะครับ นี่ครับ เฮ็ดให้มันกลม เจียให้มันกลมนะครับ ถ้ามันกลมได้ประมาณนี้แหละ มันก็บ่มีปัญหานะครับ บัดเทื่อนี่บันไดนะครับ พี่น้องครับ บันไดของผมนะครับ ผมสิใส่เป็นไอ้ตัวบันไดตัวนี้ครับ นี่ครับ อันนี้บ่แม่นบันไดศูนย์ครับพี่น้องครับ เป็นบันไดที่ผมซื้อมานอกศูนย์นะครับ เป็นบันไดยักษ์ครับพี่น้องครับ บันไดยักษ์นี่พี่น้องเบิ่งนะครับ สันมัน สันขอบตัวนี้นะครับ มันสิสูงกว่าของศูนย์นะครับ สันนี่นะครับ บันไดนี่ผมใส่มา 3 ปีแล้วครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นปีที่ 4 นะครับ ที่ผมสิใส่นะครับ บันไดนะครับ ก็ยังบ่มีปัญหาหยังนะครับ พอดีผมก็เสริมลูกป้อนเข้าไปนำนะครับ เสริมสันนี่ครับ มันก็ซอยกันได้นะครับ แล้วก็บันไดตัวนี้ก็มีความแข็งนะครับ แข็ง นี่ครับ มันก็เลยเฮ็ดให้มันบ่โค้งครับ นี่แหละครับ วิธีการแก้ปัญหาของผมนะครับ ก็คือบันไดนะครับ แล้วก็เสริมลูกป้อนนะครับ ส่วนบันไดของศูนย์นะครับ ก็มี ผมก็สังเกตหลายคันอยู่ครับ มันสิโค้งนะครับ โค้งสู่คันนะครับ ใช้ได้ประมาณฤดูกาลหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มโค้งแล้วครับ สำหรับของศูนย์นะครับ แต่ว่าโซ่นี่ของศูนย์นี่สิดีที่สุดนะครับ ที่ผมใส่มา แต่ว่าบันไดนี่สู้ตัวที่เป็นบันไดยักษ์บ่ได้นะครับ ผมใส่แล้วก็ดึงเข้าได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าใบตัวนี้มันสูงกว่านะครับ นี่ ใบสันที่ว่าสันที่มันดึงเข้าไปนี่มันสิสูงกว่าตัวนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง อันนี้บันไดนี่ปีเดียวเลยครับตัวนี้นะ นี่ครับ บันไดตัวนี้ปีเดียวนะครับ แต่ของผมนี่ 3 ปีแล้วตัวนั้น นี่ครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ เสริมสันลูกป้อนนะครับ แล้วก็คันเป็นไปได้ก็หาบันไดนะครับ ที่มันเป็นคือของผมมาใส่ก็ได้นะครับ คือบ่ก็พี่น้องท่านใดที่มีวิธีที่เสริมให้มันแข็งนะครับ ก็เสริมแล้วแต่ครับ เสริมเอาก็ได้ครับ ให้มันแข็ง แต่ว่าบางคนก็เสริมแล้วนะครับ มันก็โค้งคือเก่านะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับพี่น้องครับ